มีตัวผู้ตัวเมียคือกัน
นี่โอ้ยดูไข่ครับ ยอดครับ ไข่เน้นๆครับ เดี๋ยวเราจะเอามาหมกนะครับใส่ใบตองหอมๆนะครับธรรมชาติ อาหารพื้นบ้านของเรานะครับเราจะทำอาหารพื้นบ้านให้ดูนะครับวันนี้ ทั้งหัวทั้งไส้ทั้งขี้ทั้งไข่นะครับ ดูสก่อนครับดูสก่อนโอ้ยอด ไข่ปลานะครับ เต็มเต็ม
ฟังว่าเดี๋ยว
โอเค รายการใช่
จี้ไฟเลยครับ
เราก็จะ ทำหมกขี้เถ้านะครับ เป็นหมกขี้เถ้านะครับ นี่ครับร้อนนะครับร้อนนะครับต้องระวังนะครับ
ผมไม่พูดแล้วนะครับ
นี่ครับเมนูเด็ดนี่ครับไส้ปลากับไข่ปลาเยอะๆอย่างนี้เราต้องเอามาหมกนะครับ มันจะสุดยอดของที่สุดนะครับ
อืม
โอเคครับ เยี่ยมครับ ครับอันนี้ทำเองนะครับนี่เมนูหมกไข่ปลานะครับ นี่ครับไข่ปลาล้วนๆผสมไส้นิดนึงนะครับ หมดท้องมันจะมีไข่เยอะที่สุดครับ ปรุงเองครับรสชาติลงตัว ไข่ปลาล้วนๆครับไม่ได้ปรุงแต่งอะไรมากมายครับมันจะหอม แต่วิลิ เยี่ยม